รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะมาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับเรามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองปี96นะครับหน้าหนูนะครับสีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับเท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวนี้เป็นตัว SLX นะครับกระจกไฟฟ้านะครับเบาะกำมะหยี่นะครับกระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้นะครับ มีล้อแม็กขอบ 16 ให้ยางดีนะครับพร้อมวิ่งนะครับรถคันนี้เครื่องดีก็ CD แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับภาษีไม่ขาดนะครับรถคันนี้ เครื่องดูง่ายนะครับแห้งๆมองง่ายนะครับห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับอุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับคันนุ่งคันหน้าถือว่าเดิมนะครับเพจเป็นเพจเดิมหมดดำนะครับรถคันนี้มองง่ายเลยนะครับภายในถือว่าค่อนข้างดีนะครับมีเบาะทางด้านคนขับขาดบ้างนิดหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับคนตรงโซนหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับพวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับเบาะแคปไม่ขาดนะครับ ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับใครหาเข้าไร่เข้าสวนคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 93,000 บาทนะครับเหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถต่อรองตรวจสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีแถวๆพนัสนิคมนะครับใครอยู่แถวนั้นก็ลองสอบถามกันดูนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ